อืมเสียตีพี่น้อง โอ้สวนก็เฮ็ดนะ สบายดีพี่น้องทั้งว่าเพื่อน Facebook ทุกคน วันนี้เฮาสิพามาเบิ่งสวนครัวน้อยๆเนาะ ปลูกเห็ดขอนขาว และขอนไม้ม่วงพี่น้องโอ้เต็มที่เลย
โอ้ยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
วันนี้เฮามีบทเรียนดีๆเนาะ มาฝากพี่น้องทางบ้านนำเสนออันนี้คือวิธีการบ่แม่นวิธีการเนาะ ผลสำเร็จจากการทดลอง ปลูกเห็ดขอนขาว ใส่ขอนไม้ม่วงพี่น้อง แบบ วิธีพื้นบ้านเลยเลียนแบบธรรมศาสตร์อาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นพี่น้อง ง่ายๆบ่จำเป็นต้องมีเรือนห่มก็สามารถปลูกกินเองได้พี่น้อง บ่จำเป็นต้องมีเรือนห่มบ่จำเป็นต้องปลูกใช้ก้อนเชื้อ อีเดือยหรือว่าเฟืองอันนี้เฮานำมาปลูกใช้ขอนไม้ม่วงพี่น้อง เป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายๆจากพื้นบ้านพี่น้อง โอ้นี่เห็ดขอนขาวโอ้เบื้องลุ่มนี่ก็มีหลายพี่ เต็มเลยพี่น้อง
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เออ อันนี้เนาะสำหรับใครที่อยู่ทางบ้านเนาะมีความสนใจอยากนำไปทดลองเนาะสามารถ เฮายินดีให้คำปรึกษาเนาะเออสำหรับเสื้อเห็ดต่างๆเฮาก็มีจัดส่งให้ตามวัดต้องการ อันนี้เฮาปลูกเก็บไว้กินเองพี่น้องปลูกไว้เก็บกินเอง ปลูกเทื่อเดียวพี่น้องแต่ว่าเก็บกินนี่เออห้าหกเทื่อเลยพี่น้องออกมาติดๆเลย แต่เทื่อนี้เออที่ว่าเพิ่นท่วมแห้งพี่น้อง
ปลูกแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยแบบสบายๆ
หลายๆเพราะว่าเออ อยู่ในช่วงหน้าฝนพี่น้องอยู่ในช่วงหน้าฝนนี่อุณหภูมิจะ ไหลมาทานเพิ่นเนี่ย อืม อุณหภูมิเหมาะสม ออกเรื่อยๆช่วงหน้าฝนนี่แห้งจะออกขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้นี่ง่ายเลยนี่พี่น้อง พอเก็บกินได้ตัวนี้นี่โอ้ฮักก็จอมืออื่นมือฮื้อนี่เก็บได้คือกันตัวนี้ เต็มที่เลยพี่น้องเต็มที่เต็มที่ ปลูกระยะเวลา สาม สี่ ห้าเดือนพี่น้อง ขึ้นกับอุณหภูมิขึ้นกับพื้นที่ ขึ้นกับระยะการบำบัดของผู้ ทดลองเฮ็ดพี่น้อง ข้าพเจ้านี่เป็นการทดลองครั้งแรก ที่ว่าเลยครับผลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลูกไว้กินเองอยู่ค่ายไอ้น้องเฮาทหารพี่น้อง ของพันสิบแปด เก็บมานี่หาหกเทื่อได้เด้ อันนี้เนาะคือการปลูกเห็ดขอนขาวใส่ของมัน ใส่ขอนไม้ม่วงพี่น้องใส่ขอนไม้ม่วง เขาจะนำเสือเห็ดเข้าไปนี่บ่แม่นปลูกเบี้ยเด้อพี่น้องเด้อเห็นฝาเบี้ยนี่ เสือปลูกเบี้ยบ่แม่น นี่คือปลูกเห็ดขอนขาว ใส่ขอนไม้ม่วงพี่น้องนอกจากขอนไม้ม่วงขอนไม้อื่นได้บ่ไล่คือกันพี่น้อง ขอนไม้สามสาเออ สำหรับไม้เนื้ออ่อนนะไม้สามสาไม้แค่ขาว ไม้ขะยอมก็ได้เป็นต้นเออแต่ว่าไม้ม่วงนี่ออกดีพี่น้อง แต่บ่มีหัวเสือธรรมศาสตร์เพิ่นก็ยังออก นี่มาเด้งหัวเสือใส่เพิ่นเฮงเต็มทีเลยพี่น้อง หลายหลายพี่น้องเก็บมานี่หาหกเทื่อเนี่ย อาจสิมีสมัครเนาะพี่น้องเนาะใครมีความสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้วิธีการขั้นตอนในการปลูกเห็ดเฮายินดีให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนเนาะ
ปลูกแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยเก็บกินแบบง่ายๆ
เออปลูกง่ายๆสวนครัวน้อยๆนี่ ออกเต็มที่เลยพี่น้องเต็มที่เลย โอ้อันนี้พี่น้องโอ้เต็มเลยนี่ใส่หัวเสือเทือเดียวพี่น้องบ่ได้ใส่หลายแต่ว่าโอ้เวลาเปิดลองเนี่ยเต็มที่เลยเกือบว่าเต็มค้อนนี่เป็นการทดลองครั้งแรกที่ว่าได้รับผลเนาะน่าเพิ่งพอใจขนาดตัวนี้นี่ก็เต็มที่คือกันนี่แต่ใหญ่เพิ่นบ่ทันใหญ่เต็มที่เออหมอนี่นี่ใหญ่แล้วนี่เมื่อวานนี่ก็เก็บไปกินค้อนตัวนี้นี่มามื้อนี้ออกมาใหม่อีกแล้วนี่โอ้มีแต่ลองใหญ่พอดีแกงเลยซ้ำนี่ใส่หลายเมนูพี่น้องทั้งขัวทั้งแกงทั้งอ๋ออาสมีเนาะพี่น้องเนาะ
หัวเสือก็ราคาถูกๆราคาเป็นกันเอง
อืมหัวเสือกันราคาถูกๆใครมีความสนใจสอบถามข้อมูลได้พี่น้อง